สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องปริมมี่นะคะ นี่นะคะ พี่ได้เห็นคลิปที่พี่แป๋มเอากระเป๋าของพี่เนี่ยไปฝังดินเรียบร้อยแล้วนะเฮ้ยคือทำแบบนี้ได้ไงวะไม่ได้ละแล้ววันนี้นะคะ เราอยู่ตรงที่คอมพี่แป๋มนั่นเอง วันนี้ก็จะมาถอด skin นางกันนะคะอยากจะแบบ
ถอด skin นางให้หมดเลยเผื่อแบบนางไปไฮไลท์อะไรเงี้ยแล้วคือเล่นไก่ๆโดนคนด่าอย่างงี้นะ
จัดไปเลยทุกคนมานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะคะ ID แป๋มวัดดวงอยู่วะไปกันที่อาวุธนะคะแล้วก็มาตรงคลังอาวุธ เท่าที่พี่ศึกษามานะ พี่แป๋มมันชอบเล่นตัวนี้แหละ เราก็มาถอด skin กันเลยโอ้โหอาวุธอย่างเยอะ นี่ติดตั้งแล้วต่อไปก็ AK นางก็ชอบเล่นนะคะ ก็ถอดเลยแล้วก็มีตัวสกาด้วยนะคะ ที่แบบว่าชอบเล่นเวลามันไปไฮไลท์อะไรเงี้ยมันจะเล่นไก่ๆแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะคะ ถอด skin ให้หมดเลย แล้วก็มี XM8 ด้วยไก่โอกอะ ถ้าถอด skin มันคือตัวไหนวะนี่หรอใช่ปะ นี่แล้วก็มีตัวนี้นะคะ นี่กระต่ายดำ ไม่ต้องใส่จ้ะแล้วก็ตรงหมวดปืนไรเฟิลซุ่มยิงใช่ไหมตัวนี้แหละที่นางชอบเล่นก็มาถอดเลย <laughs> AC80 นะจ๊ะ เฮ้ยแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะทุกคนปืนกลมือนะตัวนี้ <laughs> ใส่ไปเลยมาใช้ตัวนี้ดีกว่าเนาะทุกคนนี่ใช้ตัวนี้ดีกว่าเนาะพี่แป๋มตัวนี้มันไม่เหมาะกับเธอหรอกตัวนี้เอาตัวนี้ดีกว่า แล้วก็ตัวนี้ก็ไม่เหมาะกับพี่แป๋มต้องอันนี้แหละถึงจะเหมาะต่อไปมาหมวดของปืนลูกซองทุกคนมันไม่เหมาะกับเธอหรอกแป๋มวัดดวง เอานี้ไปใส่ดีกว่านะคะเราจะมาถอดปืนลูกซองเนี่ยให้หมดเลยทุกคนมาถอด น้อง ไอ้น้ำแข็งนะคะตัวนี้ด้วยนะคะ ไม่ต้องใส่ เนี่ยโอเค โอ้เหมาะกับพี่แป๋มมากเลยทุกคนว่าไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ทันไรเพชรพี่แป๋มมีเกือบ40,000เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยเพชรเยอะไปไหมเนี่ยสงสัยเราต้องใช้หน่อยนะทุกคนคะไปกันเหรอ Lucky Royale เราเลือกโหมดอะไรดีนะ หมัดผู้พิทักษ์รัตติกาลละกันเราจะมาสุ่มหมัดอันนี้นะคะ นี่เราต้องได้หมัดอันนี้นะคะวันนี้ เราจะใช้กันกี่เพชรมาดูกันสุ่ม ได้โทเค็นมานะคะรอบ
Icons Music.
ยังไม่ได้โทเค็นนะคะ สุ่มจนได้โทเค็นครบ3อันนะเพื่อนๆ โอ้ ยังนะคะใช้ไปจะ 2,000 แล้ว ก็ยังไม่มานะคะโทเค็นที่2โทเค็นที่2มายังว้าโทเค็นที่2มาแล้วก็หมานอยู่นะ โทเค็นสุดท้ายนะคะทุกคน เอายังวะลูกหมัดนึกว่าจะได้ละ ยังนะคะ ที่รู้สึกว่ากล่องนี้อาจจะแบบไม่เกลือมากนะอาจจะแบบใช้เพชรได้ไม่เยอะเท่าไหร่ ขอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่เพชรเราไม่เป็นไรนะคะ จังหวะนี้ขอแบบสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้โทเค็นที่อุ้ยโอ้โหกะจะแบบลั่งกดชิวๆสักหน่อยครบแล้วว่ะโทเค็นที่3เราแลกเลยมาทุกคน ว้าว โอเคเราใช้เพชรไปทั้งหมดถึง 2,000 เพชรป่ะทุกคนก็ถือว่าไม่เยอะมากเนาะเอางี้แล้วกันตัดภาพไปตรงพี่แป๋มมาเล่นไอดีตัวเองดีกว่าไปดูกันเลย
นะครับมาวัดนี้ MP40 ผมอ่ะมาคุณสร้างห้องอะไรของคุณครับ เอา
อ๋อ
แล้วทำไม skin ผมหายอ่ะ เอา
ไม่รู้เนาะ
อันนี้สร้างห้องปิด skin หรือเปล่าครับหรือยังไง
ไม่นะใส่สกรีนอยู่นะอุ้ย
ไหนวะ
อุ้ยร้องหรือเปล่าครับ
ร้องอะไรครับผมหลุดทรัพยากรมาอยู่นะเนี่ย แต่ใน skin ไม่ขึ้นวะ เล่นได้หรือเปล่าวะทุกคน อะไรครับยิงไกลยัง
อะไรโดดยิงอะไรอ่ะโดดยิงอะไรอ่ะ
อะไร ไป โอ้ อะไรกดหมดแม็กไม่ล่วง
พวกแถวนี้ครับ
ครึ่งหลอด โอ้โหซองควางผมก็ไม่มี skin ของพี่โจเห็นเวล7เลยนะทุกคนอันนี้เราไฮไลท์เหลือตัวครับพี่ยังไม่เห็นบอกเลยว่ะ
ไม่บอกครับ
ไปยืนแอคอะไรตรงนั้นนะครับคุณ โอ้ ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวนอนด้วยเดี๋ยวนอนด้วย
เฮ้ยทำไมผมล่วงไวจังขนาดผมเล่น MP40 นะตามเมื่อกี้
เอ็มให้พี่คนเดียว
อย่าบอกแป๊บนึงนะอย่าบอกนะว่าพี่ไม่มี skin อะไรเลยอ๋อ snipe มี อูสกาก็ไม่มี Desert อ๋อ Desert มีอยู่ทุกคนโอ้โห มาต้องเล่นเซตนี้
อย่าเพิ่งโทษสกรีนดิครับฝีมือครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายเองอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไปหนึ่งดิผมไม่มี skin เล่นอ่ะเฮ้ยเกินไปเปล่า
บินไปไหนบินไปไหนก่อน
คุณเอาไปไหนครับคุณเอาไปไหนครับออกมาไม่ได้เอ้ยโอ้ย
อะไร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 คุณทำอะไรอยู่บนนั้นอ่ะคุณทำอะไร
เฮ้ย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 
คุณทำอะไรคุณทำอะไร
เฮ้ย
Icons 8 Music.
คุณทำอะไร
เฮ้ย
ทำอะไร
โอ้
อะไร
skin ก็ไม่มีเล่นอะไรวะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะให้ผมไม่มี skin วะเนี่ยผมลืมโหลดทรัพยากรหรือเปล่า โอ้โหได้อะไรครับคุณครับผมยังไม่ได้เอาจริงเลยเนี่ยดูดิ
ได้ปะ
ดูดิ ดูทุกคนดูทุกคนดูโอ้ ดู อะไรจะขนาดนี้วะ